คณิต ดอท เน็ต เรียนคณิตออนไลน์ สามารถช่วยคุณได้
กว่าจะถึงจุดหมาย มันไม่ใช่เรื่องง่าย
ก่อนทำข้อต่อไปเป็นปัญหาคลายเครียด <laughs> หรือจะเพิ่มความเครียดก็ไม่รู้นะ โจทย์ถามว่าล็อก เนี่ยล็อกของ ถ้าไม่เขียนฐานนี่แปลว่าฐานสิบ เนี่ยล็อกของหนึ่งบวกสองบวกสาม ตอบ ล็อกหนึ่งฐานสิบบวกล็อกสองฐานสิบ บวกล็อกสามฐานสิบ ถามว่าประโยคนี้เป็นจริงหรือเป็นเท็จ เออเป็นจริงหรือเป็นเท็จครับ ปัญหาคลายเครียด เป็นเท็จเก่งมาก เก่งมากเพราะสามารถตอบก่อนใคร <laughs> เป็นจริงหรือเป็นเท็จ งงเนาะ เออ คิดยังไงเนี่ยมันทำไมได้ออกมาอย่างเงี้ย มันคงนำ แอล โอ จี เข้าไปในวงเล็บมั้ง <laughs> เนาะ แล้ว แอล โอ จี ฐานสิบเนี่ยมันใช่จำนวนจริงไหม ไม่ใช่มันต้อง แอล โอ จี ของเลขอะเนาะ เออแต่ก็มันก็เท่าอ่ะเออเอาเออ เออมันทำไมเท่าอ่ะเพราะมันเท่าอ่ะเนาะเออ <laughs> เออใช่เห็นไหม เนาะมันเท่าเนอะนะ อ้าวนักเรียนเห็นไหมเออจะคลายเครียดหรือเพิ่มความเครียดเนี่ย พิสูจน์ซิว่ามันเท่ากันอ่ะมันทำไมหมายถึงเท่าได้ ซ้ายมือซ้ายมือทำงี้จ้า รวมกันปุ๊บมันได้เท่าไหร่ครับ รวมกันปุ๊บมันได้หกนักเรียน หนึ่งบวกสองบวกสามมันได้หกอ่ะ เสร็จแล้วเลขหกนี่ครูขออนุญาตเปลี่ยนเป็น หนึ่งคูณสองคูณสามได้ไหมล่ะ ได้เพราะฉะนั้นล็อกของผลคูณคืออะไรครับ คือผลบวกของล็อกนี่เห็นไหม นี่ เพราะฉะนั้นก็เลยเป็นไงกันครับ เท่ากัน เท่ากับ อาร์ เอส Promotion เลยเนาะ จริงๆนะครับ เพราะฉะนั้นที่ไปคิดอย่างเมื่อกี้ไม่ใช่นะไม่ใช่นำล็อกเข้าไปในวงเล็บนะไม่มีนะ บังเอิญตัวเลขมันตรงกัน คิดแบบนี้ต่างหาก เป็นไงสนุกไหมอย่างเงี้ย <laughs> คลายเครียดแล้วเนาะ อ้าวเมื่อคลายเครียดเสร็จเรียบร้อยทำข้อเก้าเลยล่ะ ค่าของล็อก A ฐานเก้าบวกล็อก กลนที่สามของ A ฐานยี่สิบเจ็ด บวกกับล็อก A square root A ฐานหนึ่งส่วนสาม บวกกับเศษหนึ่งส่วนล็อกยี่สิบเจ็ดฐาน A เป็น เป็นเท่าใด ปรากฏว่าตัวเลือกนี้ตอบเป็นฐานสามหมดเลย นักเรียน นักเรียนล็อกนี่นะ จะไปรอดต้องฐานเดียวกัน จะไปรอดต้องฐานเดียวกัน จำหลักไว้เลย จะทำต่อได้ฐานต้องเท่ากัน และมันจะไปได้สนุก ดูเลยนะครับทำไง ทำไงก็เปลี่ยนเป็นฐานสามให้หมดได้เลยเนี่ย เลขเก้าเลขยี่สิบเจ็ดเลขหนึ่งส่วนสามเนี่ย ฐาน A กับยี่สิบเจ็ดเนี่ย ฐาน A กับยี่สิบเจ็ดมีสมบัติอยู่อะใช่ไหมกลับกันได้อะ กลับกันได้ ก็กลายเป็นล็อก A ฐานเก้าก็สามกำลังสอง บวก ล็อก ยี่สิบเจ็ดก็สามกำลังสาม A ก็กำลังหนึ่งส่วนสามลูก A กำลังหนึ่งส่วนสามเลยนะครับ ต่อไปบวกกับ ล็อก หนึ่งส่วนสามก็สามกำลังลบหนึ่ง หนึ่งส่วนสามนะสามกำลังลบหนึ่ง A กำลังหนึ่ง A กำลังครึ่งอ่ะ รวมแล้วก็ได้ A กำลังเท่าไหร่ครับฐานเหมือนกัน คูณกันนำเลขชี้กำลังมารวมกัน หนึ่งครึ่งก็สามส่วนสอง A กำลังสามส่วนสอง อ้าวตรงนี้ย้ายขึ้นบนเดี๋ยว ย้ายขึ้นบนก็จะกลายเป็น ล็อก A เห็นไหมต้องกลับกันนะ จำได้ไหมต้องกลับกัน ฐานยี่สิบเจ็ดก็เปลี่ยนเป็นอะไรครับฐานยี่สิบเจ็ดอ่ะ สามกำลังสาม เห็นไหมเป็นฐานสามหมดแล้ว นักเรียนก็ เนี่ย A ไม่เขียนกำลังแปลว่ากำลังหนึ่งใช่ไหม ก็มาวางไว้หน้าเป็นเศษ สองมาวางไว้หน้าเป็นส่วน ก็ตอบเท่าไหร่ครับ หนึ่งส่วนสองล็อก A ฐานสาม ต่อไปบวกกับ ตรงนี้วางไว้หน้าเป็นเศษก็คือหนึ่งส่วนสาม หารด้วยเลขสาม ล็อก A ฐานสาม บวกวางไว้หน้าอีกก็ได้สามส่วนสอง หารด้วยลบหนึ่ง ล็อก A ฐานสาม อ้าวนี่ a a กำลังหนึ่งอะสิ ก็ได้หนึ่งส่วนสามเห็นไหมเนี่ย เลขชี้กำลังของฐานมาเป็นส่วนนะครับ ก็ได้ล็อก a ฐานสาม เสร็จแล้วก็แต่งตัวให้มันสวยงามก็จะเห็นว่ามีล็อก a ฐานสามหมดเลยตัวเลขก็บวกลบกันได้ นะครับ สบายแล้วครับ ต่อไปเลยหนึ่งส่วนสอง ตรงนี้กลับเศษอ่ะกลับเศษเป็นส่วนก็ได้หนึ่งส่วนเก้า หนึ่งส่วนเก้า ตรงนี้ไปหารก็ได้ลบสามส่วนสอง ตรงนี้ก็ได้หนึ่งส่วนสาม ทั้งหมดก็คูณกับอะไรครับ ล็อก a ฐานสามเห็นไหมเนี่ยล็อก a ฐานสามเนี่ยดึงออกมาไว้นอกได้เพราะมันเป็นจำนวนจริง เนาะก็ดึงไว้นอกได้ จบแล้ว คิดตัวเลขออกมาลูก คอละนอเลย คอละนอตอบเท่าไหร่ครับ สิบแปด สองเก้า เก้าสอง สองเก้าเก้าสามยี่สิบเจ็ด สามหก หกหนึ่งหกเนาะ คูณกับล็อก a ฐานสาม อ้าวได้เท่าไหร่กันแล้วเนี่ยเหลือลบยี่สิบเอ็ด เหลือลบยี่สิบเอ็ดไอ้นี่ได้สิบเอ็ด เหลือลบสิบใช่ไหม สรุปแล้วตอบ เท่ากับลบสิบส่วนสิบแปด ล็อก a ฐานสาม ตัดได้ใช่ไหม สองห้าสองเก้าก็ลบห้าส่วนเก้าล็อก a ฐานสาม ที่ทำกันอยู่ทั้งหมดนี้นะเป็นข้อสอบแข่งขันสมาคมคณิตศาสตร์ ที่ออกให้ทำได้ อย่างนี้เรียกว่าออกให้ทำได้นะ เออ มันมียากกว่านี้เยอะแยะนะ แต่ละข้อเนี่ยคิดโอ้โหหลายความคิดเหลือเกินนี่ ที่คัดมานี่คือออกให้ทำได้นะ เรื่องนี้โดยเฉพาะหลายปีเลยนะเนี่ย ครูค้นมานี่ตั้งแต่ปีสองศูนย์นู่นนะ พวกเธอยังไม่เกิดเลยพ่อแม่ยังไม่ได้จีบกันเลยเนาะ <laughs> ตั้งแต่ปีสองศูนย์นะ เออ ตั้งแต่ปีสองศูนย์โน่นรวมมาเนี่ย ตอบตัวเลือกที่หนึ่งนะครับมาดูของสวยอีกข้อหนึ่งข้อสิบ นักเรียนจะคุ้นเคยกับสมบัติแล้วเนาะ สมบัติของมัน วางแผนเด็กค่าของ นี่เลขยกกำลังเป็นเศษส่วนที่มีส่วนเป็นล็อกอีกนะ แปดสิบเอ็ดยกกำลังเศษหนึ่งส่วนล็อกสามฐานห้า บวกกับยี่สิบเจ็ดยกกำลังล็อกสามหกฐานเก้า บวกกับสามยกกำลังเศษสี่ส่วนล็อกเก้าฐานเจ็ดโอ้ เท่ากับข้อใดต่อไปนี้เพลินดีนะเนี่ย นักเรียนก็ทำตามหลักการดิ ถ้ายกกำลังอย่างนี้เนี่ย ไอ้หมอเนี่ยย้ายขึ้นบนได้เป็นฐานสามเลยใช่ไหม ย้ายขึ้นบนได้เป็นฐานสามเลยอ้าวนี่เป็นฐานสามได้นะวางแผนแล้ว ยี่สิบเจ็ดกับเก้าเปลี่ยนเป็นฐานสามได้น่าได้แก สามยกกำลัง ย้ายขึ้นไปเป็นฐานเก้า ใช่ไหมครับกลับกันนะ ก็เป็นฐานสามได้เห็นไหมได้หมดเลย เนาะ จัดการลุย ตอบ แปดสิบเอ็ดเราวางแผนไว้แล้วว่าต้องเป็นฐานสามอ่ะก็สามกำลังสี่ ทั้งหมดย้ายขึ้นไปก็กลายเป็นล็อก ล็อกห้าฐานสาม ยี่สิบเจ็ดก็เปลี่ยนเป็นสามกำลังสาม ยกกำลังก็ล็อกสามสิบหกฐานเก้า เก้าก็เปลี่ยนเป็น สามกำลังสองสวยเลยเนาะ อ้าวบวก สามยกกำลังก็ย้ายขึ้นบน ย้ายขึ้นบนก็มีเลขสี่คูณอยู่ ล็อกเจ็ด ฐานเก้า เก้าก็เปลี่ยนเป็นสามกำลังสอง เสร็จแล้วเลขชี้กำลังซ้อนกันจับมาคูณกัน ก็เลยได้ สามยกกำลังสี่ ล็อกห้าฐานสามลูกนี่ ต่อไปบวกเลขชี้กำลังซ้อนกันจับคูณกันได้สามเท่า เลขสองนี่เป็นเลขชี้กำลังก็มาไว้เป็นส่วน เลขชี้กำลังของฐานนะ ก็ได้สามยกกำลังสามส่วนสองล็อก สามสิบหกฐานสาม บวก เลขสองก็ ก็ได้สามยกกำลังสี่ส่วนสอง ล็อกเจ็ดฐานสาม อ้าวแต่งตัวให้มันสวยงามแล้วสวยงามในที่นี้คือไม่มีตัวเลขแล้วเนี่ยต้องเป็นเลขหนึ่ง หน้าล็อกต้องเป็นเลขหนึ่งให้หมดเพราะฉะนั้นจะได้บอกว่าฐานเท่ากันตอบตัวเลขหลังล็อก เลขสี่เป็นเลขชี้กำลัง ก็ได้สามยกกำลังล็อก ห้ากำลังสี่ฐานสามนี่ บวก สามยกกำลังเนี่ยคูณอยู่ก็มาเป็นเลขชี้กำลังอีกแล้ว อีกแล้ว เสร็จแล้วสามสิบหกนี่เขียนเป็นหกกำลังสองก็ได้เนาะ มันจะได้ช่วยให้ตัวเลขลดลง หกกำลังสองทั้งหมดกำลังสามส่วนสองเนี่ย เห็นไหมเพราะมองมองยาวไปแล้วว่าเดี๋ยวมันตัดกันได้เนี่ย ถึงเขียนไง บวกด้วยสามยกกำลังอันนี้ได้สองสองก็เป็นเลขชี้กำลัง ล็อกเจ็ดฐานสามยกกำลังสอง เรียบร้อย ฐานเท่ากันตอบตัวเลขหลังล็อกให้หมดเลยแล้ว ตอบห้ากำลังสี่ บวกกับนี่ นี่ซ้อนกันก็คูณกันตอบหกกำลังสาม บวกกับนี่ เจ็ดกำลังสอง เรียบร้อยแล้ว คิดตัวเลขแล้วก็ตอบลูก ห้ากำลังสี่ได้ข่าวร้อยยี่สิบห้าเหรอ ใช่ป่ะ เออหกร้อยยี่สิบห้า อืม หกกำลังสามหกหกสามหกสามสิบหกหก เออสองร้อยสิบหกเก่งมาก เจ็ดกำลังสอง อย่าสิบสี่นะ ตกมาตายเลย สี่สิบเก้า อ้าวรวมแล้ว รวมเลยเนาะรวมใกล้ๆตรงนี้อ้าว สิบเอ็ดก็เป็นยี่สิบ ทดสองก็เป็นสี่เป็นห้าเป็นเก้า เป็นเก้าก็เป็นเท่าไหร่ครับ แปดเออแปดร้อยเก้าสิบนั่นเอง แปดร้อยเก้าสิบก็ตอบตัวเลือกที่สองนี่เอง สิบเอ็ดนะครับบอกว่าถ้าล็อกสองฐาน คิว ตอบหนึ่งส่วนสามนี่โจทย์กำหนดมา บอกจะได้ว่าล็อกสามสิบสองฐาน คิว เท่ากับข้อใดต่อไปนี้โอ้ยหมูเลยใช่ไหมอย่างเงี้ย เนาะ โอ้ยอย่างนี้หมูอุดๆเลยเนี่ย <laughs> ทำไงครับ ก็สองกำลังห้าใช่ไหมครับเออตอบเลยเนี่ยตอบ ล็อกสามสิบสองก็คือสองกำลังห้าฐานคิว ก็นำห้าแปะไว้ข้างหน้า ได้ล็อกสองฐาน Q ล็อกสองฐาน Q ก็แทนด้วยเลขอะไรเข้าไปครับโจทย์กำหนดอะ หนึ่งส่วนสาม เพราะฉะนั้นนักเรียนก็ตอบเลยห้าคูณกับหนึ่งส่วนสาม ก็เลยได้ห้าส่วนสามก็คือข้อ สี่ อุ้ยนานๆจะง่ายอย่างนี้สักทีเนาะ <laughs> เนี่ยข้อสอบสมาคมคณิตศาสตร์นะเนี่ย เอามาอีกแล้วง่ายมาอีกแล้วข้อสิบสอง สิบสองบอกว่า ถ้าล็อกสองฐานสิบตอบ ศูนย์จุดสามศูนย์หนึ่งศูนย์ อันนี้ของจริงเลยนะครับเนี่ย อันนี้ของจริงเลยนะเปิดในตารางก็ตอบเท่านี้กดในคอมก็ตอบเท่านี้นะครับ จะได้ว่าล็อกห้าฐานสิบเท่ากับข้อใดต่อไปนี้ นักเรียนก็บอกสบายมากเคยทำไปแล้ว เคยทำไปแล้วตอบเท่าไหร่ลูก นะเงียบเลย เอาจำไม่ได้เหรอ ล็อกห้าตอบอะไรครับล็อกห้าฐานสิบ ฮะฮะฮะ ล็อกห้าฐานสิบตอบอะไรนะ หนึ่งลบล็อกสองไม่ใช่เหรอ ฐานสิบอะ เขียนฐานสิบอีกก็ได้ ล็อกห้าคือหนึ่งลบล็อกสองฐานสิบ ก็แทน ศูนย์จุดสามศูนย์หนึ่งศูนย์ เข้าไปก็ตอบ ตัวเลือกที่สาม ทวนที่ทำยังไงนะ ทำไมมันได้หนึ่งลบล็อกสองฐานสิบอ่ะ อ้าวทวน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 เพราะตรงนี้ ใช้บ่อยนะครับ ไม่ต้องเขียนฐานก็ได้เราจะรู้กันเลยว่าเป็นฐานสิบ ล็อกห้าฐานสิบเปลี่ยนเป็นอะไรได้ครับล็อกห้าฐานสิบ ก็เปลี่ยนเป็นล็อกสิบส่วนสองนี่ ล็อกของผลหารคืออะไรครับ คือผลลบของล็อก ก็จะได้ล็อกสิบฐานสิบลบล็อกสอง สรุปแล้วมันก็คือล็อกสิบฐานสิบตอบหนึ่ง แล้วก็ลบล็อกสอง นี่แหละอันนี้คือสูตรนักเรียน สูตรเข้าไปแรงๆนี่นะ สูตร จำให้แม่นนะไปท่องเลยเนี่ยเป็นบทสวดบทใหม่เลยเนี่ยนะ ล็อกห้าเท่ากับหนึ่งลบล็อกสอง ล็อกห้าเท่ากับหนึ่งลบล็อกสองนะ ต่อไป ข้อสิบสามโจทย์เยอะ พอเป็นเศษซ้อนเนี่ยหนึ่ง หารด้วยทั้งหมดก็เศษหนึ่งส่วนล็อกพันยี่สิบสี่ฐานสอง ล็อกพันยี่สิบสี่ฐานสี่ ล็อกส่วนนะส่วนนะล็อกพันยี่สิบสี่ฐานแปดเศษหนึ่งส่วนล็อกพันยี่สิบสี่ฐานสิบหก บวกเศษหนึ่งส่วนล็อกพันยี่สิบสี่ฐานสามสอง มีค่าเท่ากับข้อใดต่อไปนี้ เนี่ยมันล้นจอนะเลยตัวเล็กลง มันล้นจอ นักเรียนก็บอกโอ๊ยก็ง่ายที่ ง่ายยังไงอะ เราเคยพูดกันไว้แล้วว่าล็อกจะไปรอดต้องเป็นไงครับ ฐานต้องเท่ากัน นักเรียนก็ย้ายขึ้นบนเลยเนี่ย ย้ายขึ้นบนเกิดอะไรขึ้นครับเนี่ยย้ายขึ้นบนน่ะ ก็เกิดเป็นฐานพันยี่สิบสี่หมดเลยเห็นไหมเท่ากันหมดเลยนะครับ ง่ายแล้วเห็นไหมง่ายแล้วเท่ากับ เศษหนึ่งนี่ ย้ายขึ้นบนเลยครับ ย้ายขึ้นไปข้างบนก็กลายเป็นล็อก ล็อกสองฐานพันยี่สิบสี่เขียนตัวผอมๆหน่อยนะ บวกล็อก สี่ฐานพันยี่สิบสี่ บวกล็อกแปด ฐานพันยี่สิบสี่ บวกล็อกสิบหก ฐานพันยี่สิบสี่ นี่ บวกด้วยล็อกสามสิบสอง ฐานพันยี่สิบสี่นี่ สบายแล้ว นักเรียนฐานเท่ากันล็อกบวกกันนะล็อกบวกกันคือล็อกของผลคูณ สบายเลยของผลคูณเด็กๆเอ้ย ก็ตอบเศษหนึ่งส่วนนี่ ล็อกฐานพันยี่สิบสี่ข้างบนก็ได้สองคูณสี่คูณแปด คูณสิบหกคูณสามสิบสอง อ้าวนักเรียนนับที่หน้ามีสองกี่ตัวนะ มีสองกี่ตัวครับ หนึ่งนี่อีกสองก็เป็นสาม นี่อีกสามก็เป็นหก นี่อีกสี่ก็เป็นเท่าไหร่แล้วครับ สิบ แล้วนี่อีกห้าเป็นเท่าไหร่ครับ สิบห้า นี่สิบห้า เพราะฉะนั้นสรุปแล้วก็ตอบเศษหนึ่งส่วน ล็อก พันยี่สิบสี่ก็สองกำลังสิบสิใช่ไหม จำได้จำได้ใช้บ่อย ไอ้นี่สองกำลังสิบห้าเห็นไหมเล่าวางไว้หน้าวางไว้หน้าสบายใจเลยนะเนาะ วางไว้หน้าเขาลูก สรุปตอบเศษหนึ่งส่วน สิบห้าส่วนสิบ ล็อกสองฐานสองเขียนซะหน่อยก็ได้เนาะนี่ ล็อกสองฐานสองตอบหนึ่ง ห้าตัดได้อ่ะห้าสามห้าสอง กลับเศษเป็นส่วนก็ตอบสองส่วนสามนี่ เห็นไหมเขาหักหลังนักเรียนเลยใครเดาหนึ่งก็เรียบร้อยเลยนะ เขารู้ว่านักเรียนจะเดาหนึ่งกันไง ตอบสองส่วนสามตัวเลือกที่หนึ่งลูก สิบสี่นะครับ คิดยังไงใครคิดได้แล้วมีไหม มีคนเห็นแล้วเนี่ยยิ้มแล้วอ่ะ เขาบอกโอ้ยอย่ามาหลอกเลยอย่างเงี้ย เนี่ยอย่ามาหลอกเลยเขาก็ขอย้ายเลยไง เพราะนี่ฐานมันคูณกันอยู่เนี่ยเราไม่มี เราไม่มีสมบัติเลยอ่ะใช่ไหม เราก็ย้ายได้อ่ะเป็นเศษหนึ่งส่วนอะไรครับ log A B C D ฐาน x นี่ เห็นไหมแล้ว ล็อกของผลคูณคืออะไรเลย ผลบวกของล็อกจ้าญาติพี่น้องนี่ ตอบอะไรเลยครับ เอามาเขียนข้างล่างดีกว่าเนาะเดี๋ยวไม่พอ เท่ากับเศษหนึ่งส่วน ล็อก A ฐาน x บวกอะไรครับ ล็อก B ฐาน x บวกอะไรครับ ล็อก C ฐาน x บวกล็อก D ฐาน x นี่ ไม่ยากแล้ว เอา โจทย์ดันกำหนด นี่โจทย์กำหนดล็อก x ฐาน a อีกอะเอาอีกอะ แต่นี่มันล็อก a ฐาน x อะ โอ้ก็ไม่มีปัญหาก็ย้ายลงล่างมันต่อไปอีกนะ ใช่ไหมล่ะ ก็ย้ายลงล่างเทียก็เป็นเศษหนึ่งส่วนอะไรครับ ล็อก x ฐาน a เห็นไหมเหมือนเดะเลยคนนี้เนาะ บวก เช่นเดียวกันใช่ไหมตัวต่อไปอะ ตัวต่อไปก็ล็อก x ฐาน b อ้าวก็เศษหนึ่งส่วนล็อก x ฐาน b บวก เศษหนึ่งส่วนล็อก x ฐาน c ส่วนล็อก x ฐาน d นี่เนาะ ล็อก x ฐาน a ตอบครึ่งล็อก x ฐาน b ตอบหนึ่งในสามล็อก x ฐาน c ตอบหนึ่งในสี่ ล็อก x ฐาน d ตอบหนึ่งในห้าอ้าวเลขเรียงกันเลยสวยงาม ตอบเลยนะครับเท่ากับเศษหนึ่งส่วน อ้าวเลข เศษส่วนมันซ้อนกันนะเนาะ ก็ได้หนึ่งหารด้วยหนึ่งส่วนสองนี่ บวกกับ หนึ่งหารด้วยหนึ่งส่วนสามบวกกับหนึ่งหารด้วยหนึ่งส่วนสี่ บวกกับหนึ่งหารด้วยหนึ่งส่วนห้านี่เรียบร้อยกลับเศษเป็นส่วนครับ กลับเศษเป็นส่วนก็เลยตอบเท่าไหร่ครับ เศษหนึ่งส่วน สองบวกสามบวกสี่บวกห้า สรุปก็ตอบเศษหนึ่งส่วนอะไรเนี่ย สิบสี่ เนาะเศษหนึ่งส่วนสิบสี่ก็ตอบ ตัวเลือกที่สี่นี้เอง
ปัญหาทุกอย่างพ่ายแพ้ให้กับความเพียร